ข้อ สี่ ครั้งนั้นพวกมนุษย์ในชมพูทวีปทั้งสิ้นพากันคิดมงคลเป็นพวกพวกว่าอะไรหนอเป็นมงคล แม้พวกเทวดาผู้รักษามนุษย์เหล่านั้นฟังคำนั้นจากมนุษย์แล้วก็พากันคิดมงคลอย่างนั้นเหมือนกัน โดยอุบายนั้นนั่นแล พวกภูมิเทวดาวงเล็บเทวดาประจำภูมิภาค มิตรของพวกเทวดาผู้รักษามนุษย์ทั้งหลาย พวกอากาสัตถกะเทวดาวงเล็บเทวดาประจำอากาศ มิตรของภูมิเทวดาเหล่านั้น พวกเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะ มิตรของอากาสัตถกะเทวดาเหล่านั้น พวกอากนิฏฐเทวดา วงเล็บพรหมชั้นอากนิฏฐะ มิตรของพวกสุทัสสีเทวดา สรุปว่าพวกเทวดาและพรหมฟังคำนั้นจากมิตรของตนนั้นๆ แล้วก็พากันคิดมงคลเป็นพวกพวก การคิดมงคลเกิดขึ้นแล้วในที่ทุกสถานจนกระทั่งในหมื่นจักรวาลด้วยประการฉนี้ ก็การคิดมงคลซึ่งเกิดขึ้นแล้วนั้น ยังไม่ได้ตัดสินเด็ดขาดว่านี้เป็นมงคลได้ตั้งอยู่ตลอดสิบสองปี ครั้งนั้นเทวดาและมนุษย์ทั้งสิ้น เว้นพวกอริยสาวกเสีย แตกกันเป็นสามพวก ด้วยอำนาจที่ทำมงคล สุตตมงคล และมุตตมงคล แม้บุคคลผู้หนึ่งซึ่งตกลงใจตามความเป็นจริงว่านี้เท่านั้นเป็นมงคลมิได้มีเลย ต่อมาพวกเทวดาชั้นสุทธาวาสรู้จิตของพวกมนุษย์ จึงเที่ยวบอกไปในถิ่นมนุษย์ว่า โดยล่วงสิบสองปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักตรัสมงคล ครั้นโดยล่วงไปสิบสองปี พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มาประชุมพร้อมกันแล้วเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดาทูลว่าขอเดชะ พระองค์ผู้นิรทุกข์ ปัญหาปรารภถึงมงคลเกิดขึ้นแล้ว พวกหนึ่งว่ารูปที่เห็นแล้วเป็นมงคล พวกหนึ่งว่าเสียงที่ฟังแล้ว พวกหนึ่งว่าอารมณ์ที่ทราบแล้ว ในปัญหานั้น ทั้งพวกข้าพเจ้า ทั้งพวกอื่นยังตกลงกันไม่ได้ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระองค์โปรดพยากรณ์แก่พวกข้าพเจ้าตามเป็นจริงเถิด ท้าวสักกะตรัสถามว่าเรื่องมงคลนี้ทีแรกเกิดขึ้นที่ไหน พวกเทวดาทูลว่าในมนุษยโลก ท้าวสักกะตรัสถามว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณที่ไหน พวกเทวดาทูลว่าในมนุษยโลก ท้าวสักกะตรัสว่าถ้ากระนั้นมาเถิด พวกท่านนิรทุกข์ เราจะทูลถามมงคลปัญหานั้นกับพระผู้มีพระภาค แล้วทรงบัญชาเทพบุตรองค์หนึ่งว่า ท่านจงทูลถามพระผู้มีพระภาค ทรงพาหมู่เทวดามาสู่พระเชตวัน เทพบุตรนั้น ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนณส่วนข้างหนึ่งแล้ว ทูลถามมงคลปัญหา พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงวิสัชนาปัญหาของเทพบุตรนั้น จึงได้ตรัสพระสูตรนี้ ฉะนั้นแล กถาว่าด้วยเหตุเกิดขึ้นในมงคลสูตรนี้ เท่านี้ก่อน